ตกใจหมดอะไร
นี่แม่ทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
มาถ่ายอะไรเนี่ย
แม่เพิ่งเผาศพพ่อไปสามวันเองนะ
สามวันแล้วไงก็พ่อมึงตายไปแล้ว
แล้วแม่พามันเข้ามาอยู่ในบ้านได้ยังไง
เอ้าก็เขาเป็นแฟนแม่เขาดีกับแม่เนี่ย
แม่ไม่เห็นแก่เลยเหรอ แม่ไม่รักพ่อเลยเหรอ
เอาก็ตายแล้วเนาะจะให้กูทำไง
แล้วแม่ไว้ใจมันได้ยังไง มันรุ่นลูกแม่นะเนี่ย แม่คุยกับมันนานหรือยัง
อุ้ยมันก็ดีกับแม่นะมันดีกับแม่จริง
มันดีกับแม่เหรอ
เออ
แม่รู้ได้ไงว่ามันดีกับแม่ เงินงานแม่ แม่ก็ให้มันไปใช่ไหมอ่ะ
กูจะให้มันไปได้ยังไงก็มันไม่มีตังค์กูก็ให้มันเฉยๆมันไปเล่นอะไรกูจะไปรู้ได้ไง
เงินงานแสนแม่ให้มันไปหมดเลยเหรอ แม่ทำได้ยังไงอ่ะ
ก็มันช่วยดูแลเงินเฉยๆมันไม่ได้เอาไปเงินก็อยู่กับมันเนี่ยมึงจะอะไร
อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนตอนเนี้ย
ก็อยู่กับมันเนี่ยฝากไว้
แล้วแม่เคยเสียใจบ้างไหมที่พ่อจากไปอ่ะแม่เคยเสียใจเปล่าที่พ่อเพิ่งเผาเนี่ยแล้วแม่มาทำแบบเนี้ย แม่รู้สึกยังไง
กูก็เสียใจ กูก็เสียใจแล้วกูก็ต้องมีคนปลอบใจป่ะเออนี่มันก็ช่วยปลอบใจกูเนี่ยไม่งั้นกูก็เศร้า มึงไม่ไม่คิดถึงจิตใจกูมั่งเลยวะมึงคิดถึงแต่ว่าแม่พ่อมึงพ่อมึงแล้วแม่มึงอ่ะแม่มึงเสียใจเนี่ยแม่มึงมีคนปลอบใจกูไม่มีไง
แม่ไม่เคยรักพ่อเลยอ่ะ แม่เสียใจเหรอ แล้วหนูอ่ะ
เสียใจ กูเสียใจ
แม่คิดว่าหนูไม่เสียใจเหรอ
อืม มึงนี่ไม่เข้าใจแม่เลยว่ะอะไรวะมาก็มาด่าโวยวายโวยวายเสียงดังลั่นอายชาวบ้านเขา
จะมาอายอะไรแม่
อะไรของมึง
แม่พาผู้ชายรุ่นลูกเข้ามาในบ้านเนี่ยนะ แม่ยังจะมาอายอีกเหรอ แล้วแม่ไม่เคยนึกถึงเลยเหรอ ว่าลูกจะรู้สึกยังไงอ่ะ
มึงจะเอาไงกับกู
แม่คิดว่าหนูไม่อายเหรอข้างบ้านเขามองยังไง
แล้วมึงจะเอาไง มึงก็ถ้ามึงทนไม่ไหวมึงก็ไปออกไปเลยนี่มันบ้านกู
นี่แม่พูดแบบนี้เหรอ
เออกูพูดอย่างนี้แหละ ให้ทำไง
แม่ แม่เลือกมันใช่ไหม
กูไม่ได้เลือกเนี่ยมันดีกับกูเนี่ยเงินทองก็ดูแลให้กูแล้วมึงอะไรมึงอะมึงไม่ได้มาสนใจกูเลย
แล้วนี่ลูกนะแม่
ลูกก็ลูกลูกส่วนลูกนี่ผัวกูมึงจะทำไม
แม่คิดดีๆนะแม่
เออกูคิดดีแล้ว
ที่ผ่านมา
ถ้ามึงอยู่ถ้ามึงอยู่ไม่ได้ถ้ามึงทนไม่ไหวมึงก็ไปซะกูจะอยู่กับผัวกูแค่นั้นแหละจบ
เออ หนูไปแน่
เออไปเลย
แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นมานะ ถ้าเกิดไอ้มันทำอะไรแม่ขึ้นมา แม่อย่ามาขอร้องอย่ามาอ้อนวอนหนูนะ
มันไม่ได้ทำอะไรกูหรอกมีแต่ช่วยกูมีแต่มันทำให้กูจิตใจดีขึ้นดีขึ้นทุกวัน
หนูไม่เอาแม่เหมือนกัน อ๋อดีขึ้นเหรอ
เออ
ดีขึ้นที่มาหลอกเงินแม่ใช่ไหม
หลอกอะไรมันดูเนี่ยเงินก็อยู่ที่มันเนี่ยกูเวลากูจะใช้อะไรมันก็เอาให้กูเนี่ย
ก็มันเอาแม่ไงแม่ถึงให้เงินมันแม่ถึงไว้ใจมันไง
มึงอย่ามาพูดจาหยาบคายมึงเป็นลูกนะมึงหยาบคาย
อย่าพายยังไงเราพูดเรื่องจริงอะ
มึงพูดอะไรมึงให้เกียรติกูด้วยกูเป็นแม่มึงนะ
ถ้าแม่เลือกมันนั้นหนูจะไม่อยู่ แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นแม่ไม่ต้องมาหาหนูเลยนะ
เออกูไปหาไปเลยไปเลยไปไหนก็ไป
ตัดขาดแม่ลูกไปเลย